ในกรณีที่เรามีรายการบันทึกบัญชีที่ต้องการบันทึกบัญชีด้วยจำนวนเงินที่เท่าๆกันในทุกๆเดือน เช่น การบันทึกค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือน เราสามารถตั้งค่า Recurring Voucher โดยให้ระบบทำการบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติ สามารถใช้งานผ่านตัว Module General Ledger คลิกที่ Function Recurring Voucher มองหาปุ่ม Add นะคะ ซึ่งอยู่มุมบนขวามือ ทำการคลิก Add เพื่อเริ่มขั้นตอนการสร้าง Recurring Voucher ทำการเลือก Prefix นะคะ เพื่อใช้ในการบันทึก ใส่ข้อมูล Description ในการบันทึกบัญชีที่เราต้องการ เช่น การบันทึกค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนให้แต่ละแผนกด้วยจำนวนเงินเท่าๆกัน จากนั้นกำหนด Period นะคะ เริ่มต้นที่ช่อง From และกำหนด Period สิ้นสุดที่ช่อง To เพื่อเป็นการกำหนดระยะเวลาให้ระบบทำการสร้าง Journal Voucher ให้อัตโนมัติ ส่วนช่อง Recurring Every Period นะคะ คือการกำหนดว่าจะต้องทำการสร้าง Journal Voucher บ่อยแค่ไหน เช่น ใส่เลข 1 เพื่อเป็นการสร้าง Journal Voucher ในทุกๆ 1 เดือน หรือใส่เลข 3 เพื่อเป็นการสร้าง Journal Voucher ในทุกๆ 3 เดือน โดยสามารถกำหนดได้นานสูงสุดอยู่ที่ 12 เดือนนะคะ หรือใน 1 ปี เราสามารถเพิ่มรายการบันทึกบัญชี โดยทำการกดปุ่มเครื่องหมายบวกบนแถบสีน้ำเงิน กำหนดข้อมูล Department หรือแผนก เช่น Front Office ระบุข้อมูล Account Code นะคะ ที่เราต้องการบันทึกในช่อง Debit ใส่ข้อมูล Comment เพื่อเป็นการอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการบันทึกบัญชีรายการนี้ เราสามารถเลือก Currency นะคะ ที่เราต้องการบันทึก และรวมถึง Rate นะคะ จากนั้นทำการกรอกข้อมูลจำนวนเงินที่ต้องการ เรียบร้อยแล้วกดปุ่มโอเค เพื่อเป็นการบันทึกรายการบัญชีค่ะ ทำการกดปุ่มเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งเพื่อบันทึกค่าใช้จ่ายให้กับแผนก เช่น F&B กรอกข้อมูลอื่นๆนะคะ ให้ครบถ้วนและกดปุ่มโอเคนะคะ เพื่อเป็นการบันทึกรายการ และทำการกดเครื่องหมายบวกเพื่อเป็นการบันทึกค่าใช้จ่ายให้กับแผนกอื่นเพิ่มเติม เช่น Finance และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนและกดปุ่มโอเค เพื่อเป็นการบันทึกรายการ สุดท้ายนะคะทำการกดปุ่มเครื่องหมายบวก เพื่อทำการบันทึกกับบัญชี และกรอกข้อมูลจำนวนเงินในช่องเครดิต จากนั้นกดปุ่มโอเคค่ะ เพื่อเป็นการบันทึกรายการ เมื่อตรวจสอบรายการบันทึกบัญชีเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ Amount เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการกด Save เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูล Recurring Voucher ตัวระบบนะคะจะแสดงข้อมูล Information Success ขึ้นมาให้ ให้ทำการกดปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการสิ้นสุดการบันทึกข้อมูล หลังจากที่เราได้ทำการตั้งค่า Recurring Voucher Template เอาไว้นะคะ เราสามารถให้ระบบทำการบันทึกบัญชีให้เราได้อัตโนมัติ โดยใช้งานผ่านตัว General Ledger ค่ะ คลิกที่ฟังก์ชัน Procedure จะพบกับฟังก์ชันที่ชื่อว่า Apply Recurring Template นะคะ ให้เราทำการเลือก Period ที่เราต้องการให้ตัวระบบเนี่ยสร้าง Journal Voucher โดยอัตโนมัติ และกดปุ่ม Apply ค่ะ หลังจากที่กด Apply เรียบร้อยแล้วตัวระบบจะทำการสร้าง Journal Voucher ตาม Recurring Voucher ที่ตั้งค่าเอาไว้ แต่ระบบจะสร้างเฉพาะ Recurring Voucher ที่อยู่ใน Period ที่เราเลือกเท่านั้น ระบบจะแสดง Pop up นะคะ แสดงจำนวน Journal Voucher ที่ระบบทำการสร้างให้ ว่ามีทั้งหมดกี่ Record จากนั้นทำการกดปุ่มโอเคค่ะ เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการ Apply เราสามารถไปตรวจสอบข้อมูล Journal Voucher ที่สร้างขึ้น โดยการคลิกที่ฟังก์ชัน Journal Voucher ระบบจะแสดงรายการ Journal Voucher ที่สร้างขึ้นล่าสุดด้วย prefix JV กดสัญลักษณ์รูปดวงตานะคะ หรือไอคอนรูปดวงตา เพื่อเป็นการดูข้อมูล detail ของ Journal Voucher ใบนั้น เราสามารถสังเกตที่ซอสได้นะคะ ซึ่งข้อมูลซอสเนี่ยจะเป็นซอส FRJV หรือเอกสาร JV ที่เกิดจากฟังก์ชัน Apply Recurring Template ค่ะ